บทกับทางด้านของโอโรโนเล็กนะครับไปที่มนต์ดำ
โอ้ยซีเอขยับเข้าหาแล้วครับโอ้ยมี
เอา โอ้โหสับศอก
มีสับศอกครับ
สับคืนแม่อภิวัตรแม่กันสัน
อ้าว
ที่ออกมาในประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เดินเสียบแล้วครับอย่างนี้ เอา
ดูครับ
ตีเอาโดนคนละเม็ดครับคนละเม็ดชุดนี้
สองเอง
เสียบด้วยซ้ายโดนเหลี่ยม
เสียเหลี่ยมนิดนึงครับ
บิดนิดนึง โดนต่อยครับต่อยขวาซ้ายขวาฮุกลำตัว
โอ้ย
เอา สับศอกโอ้ยเสียงดังชั่วยังเหนียวเอาสับคืน
โอ้ยครับเอาโดนครับโดนครับดอกนี้ เอาสับคืน
ศอกงัด เอาแล้วเล่นของแหลมของมีคมแล้วครับอย่างนี้นะ
เอาดูที่ว่าใครจะแม่นใครจะคมกว่ากันครับ
เริ่มนะครับต่อครับนี่ไก่พม่า
ยัง ยังเหนียว
ไก่เมียละมั้ง
ครับ
ยังเหนียวอยู่ครับยังเหนียวอยู่ด้วยกันทั้งคู่
ครับ เออ
สู้กันยันลุ่งเลยครับถ้าแบบนี้
นะ โอ้โห
สู้กันยันลุ่งเลยครับ
เสียบ
เออ
ไป
สับ
เอาเอา
อีกฝ่ายหนึ่งเสียบ
ต่อล่าง
อีกฝ่ายหนึ่งสับ
ครับ
เอาโอ้โห
ถ้าภาษาฝรั่ง
มีสองอย่างแล้ว
เสียบ
ครับต่อกลางให้
สับคือ
มีศอกกับเขาสองอย่างครับ
โอ้โห แม่ ยืนซัดกันเลยครับอย่างนี้
ออกให้นี้
ครับ
ยืนซัดกันเลย
อย่างนี้
ใครดีใครอยู่ใครไม่สู้ก็ลงไปนอนแล้วครับอย่างนี้เอ้าบิดเหลี่ยมนิดนึง
ครับเอา เอาใครคมกว่ากันครับศอกใครคมกว่ากันครับยังไม่มีครับยังไม่มีเลือดครับตอนนี้
อือหือ
โอ้ย
เสียบไปอีก
ครับ
โอ้โหจบ
โอ้
จบสวยครับ
โห มีดอกต่อดอกแต่ว่าโดนทั้งคู่ครับ
เสียพัน
แต่กับทีมงานนะ
รันเงิน ฟ้าใหม่
เอาครับแล้วคล้องแล้วครับตอนนี้ เอาของตีครับของทางด้านสองสองเม็ดแล้วครับของตีโอ้ยแต่ว่าอภิวัฒน์ครับประเวศวัฒน์เก๋าเกินครับนี่ การป้องกันตัวของอภิวัฒน์นี่ใช้ได้เลยครับหน้าลอยตาไม่ได้อภิวัฒน์นี่
นี่
สับ ประเภทวัฒน์หลับกลางอากาศมาหลายรายแล้วครับอืมครับ
โดนไปสองเม็ดชุดนี้ครับเข่าของอภิวัฒน์ครับ ไม่ครับซีเอมีเสียบคืนครับเสียบคืนครับซีเอ โอ้ยโดนทุบเราเอาสับศอกแม่ครับลึกเข้าไปกว่านี้นิดนึงแล้วมีหวังโดนจะงอยคางครับมึงสักครู่นี่ศอกขวาของอภิวัฒน์ครับเอาในมาในมาแล้วครับซีเอครับ ซีเอเปิดเกมสู้ที่ในแล้วครับอย่างนี้นะ
เอา
ตีเพลินๆระวังศอกของอภิวัฒน์ด้วย หล่นมาหลายลายแล้วเหมือนกับจ่าหมูแจ้งมาเนี่ย
ครับอืม
หลังนี้ไปให้กันต่อบน
ประเภทว่าเสียเพลินไม่ได้นะ
ตอนนี้มีต่อล่างมาได้กันเอา
อ่าครับ ก็แต่ความพยายามของทางด้านซี
แม่โอ้โห
เอ ครับโอ้โดนหนักๆครับ ไม่ไหวครับอืมสองเม็ดสุดท้ายเลยครับ
สี่ สี่โค้งที่สุดท้ายครับในจังหวะที่หายใจ
หนักจริงๆครับ